โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผม NK Channel ให้อยู่ในเกม Minecraft ผมเช่นเคย นะฮะนี่ก็จะ อันหนึ่งตอนนั้นผม save ไว้ไงแล้ววันตายทุบตุ้มเลยรู้ตายด้วยเหตุผลใดนะฮะ ก็ ผมตายในนั้น ระหว่างของก็หายหมดอะ ไอ้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยของหายได้ไงอะ อะไรอะโห ทำยังไง โอเคนะของเราก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ตู้ลูกกระโปรงจบ นะฮะ โอเค เอาเงินดาว แล้วก็บิ๊กแท็ก แล้วก็คุกกด แค่นี้นะคะ ค่ะนะคะเฉยเลยได้50โอเค กันก็ไม่มี ต้องใช้ ตั้งค่ายนี่กันนะฮะอันนี้เป็น damage เท่าไหร่ damage 2ฮะ <laughs> ช่างมัน โบ๊ทจ๋า เอ้ย เอาฟาดเข้าฟาดเข้า จะกันได้รอด้วยรอด้วย รอด้วย ฟาด เอา ได้เลยแล้ว ฟาดตลอดฟาดโอเคได้สีเลยฮะ จะต้องรอนะ อะไรนะ ไปค่ายนั่งกันเลงก่อนนะฮะ ถ้าแหลกก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ เดี๋ยว เอาอะไรวะ เก็บวักแล้ว โอ้ นั่งไป เออ อีแต่ซอมบี้อยู่ดีนะ ชี้ตีเข้าให้ตีเข้าให้ ตีเข้าให้ ตีเข้าให้ โอ้ยจ้า นี่คือหน้ากากเกอิชา อะไรวะ ลืมขอกินก่อนขอกินก่อน อะไรวะ เออว่ะใช่
ถ้าลูกชายแกได้อยู่ที่นี่ ก็จะสบายไปตลอดชีวิต เป็นทายาทคนเดียวของเดชาบดี
แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นล่ะครับ
ต่อไปนี้ลูกยอจะไปอยู่ที่บ้านเดชาบดี มีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกับพวกเธอทุกคน
จนแล้วกัน
และฉันก็ได้ยกสมบัติให้กับลูกยอแต่เพียงผู้เดียว
เอ๊ะ มาให้เราไป โอเค โอเคเราก็จะเอาออกซิเจนมาเพิ่มนะฮะ อยู่แถวๆนี้มันแหลกๆไงไม่รู้เลย โอเคเราจะไปขุดทรายทำไอ้นี่เพิ่ม
ทีมข่าวมืออาชีพ ครอบครัวข่าวสาม
ต้องขุดไม้เพิ่ม ไปทางโน้นดีกว่า ฮะ
สนับสนุนโดยสุกี้ MK
วันนี้ก็จะขุดอะไร ไม้เพิ่มนะฮะเราต้องการทำ อะไรไม่สำคัญ ไม่ขาวเนี่ย ต้องการไม้โอ๊ก ต้นโอ๊กเราถอนขุดมาเลย แล้วก็จะขึ้นนั้นทำลายป่าหน่อย
2,000ครับ
แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเลยไม้ดอก
ดาบ เสื้อดาบ
เสือโบกครับ ไม่ใช่ครับ ด่วนครับตอบว่า เสือดาว ไม่ใช่ครับ
อ้าว
รอดวงครับทีมสตีล ถ้าคุณรู้ก็สตีล คนเปลี่ยนชื่อ บิ๊กครับ พี่บิ๊กตอบว่า สยิวครับ อาจารย์จ้าถูกต้อง นึกตรงเท่งไม่ออก สยิวทำไมก็เพราะว่า สองเสือจากเสือนะครับผม มาบวกกับ skill ของชาวอิสราเอล
อ๋อ
บวกกันเป็นสยิว นั่นแหละ hyper hyper แชมป์นี่ก็สามารถถูก steal ไปได้เหมือนกัน นะครับผม ส่วนเมื่อกี้นี้ที่คุณยุตอบว่าเสือดาว อันนั้นจะตรงตัวเกินไป คงจะต้องไม่ได้ถอดรหัส จะมีคำว่าเสือดาวแต่คงจะต้องใช้ภาพอื่นทำให้คุณยุเหลือ 6,000 บิ๊ก 10,000 คนละ 2,000 ตรงกลางด่วนครับมา 4,000 ตอนนี้นะครับผมถ้าเกิดยุ กลับมาได้ 8,000 เท่า
โอเค
สตาร์ทใหม่
เราก็
สามพยางค์
ทำเสร็จแล้วนะ
รหัสภาพมาครับ
จิ้วเก็บ ถามเก็บทำไม นะฮะ ผมจะตอบแบบเถื่อนๆฮะ หนึ่งกู้
ร้อย กับ
<laughs> หนึ่งกู้ โอเคผมจะเก็บไปเพื่อจะเขาเรียกอะไร
ข้าว
เขาจะไปปลูกไม้เป็นของผมแทน
ร้องไห้ ระย่อน
ตอบว่า ยูกะตะ ยูก กาตะไม่ใช่ครับ1 วินาที ตอบว่า ชิโกกะ ชิโกกะ เกือบไปไม่ใช่ ทีมสตีล แอนด์สตีล เดียวอีกแล้วตอบว่า
อย่างนั้นเนี่ย ต้องเผาเราแล้วด้วย
มันเสี่ยงมากนะน้อง ก็ลองดูครับผม แต่มันดันใช่ครับผม ไม่มีอะไรเลยคุณชอบการที่ท่านจะมาหลอก มันบอกให้ยูกลางกลับนะครับผมตัวชี้ก็เป็น
ได้ไง ได้ละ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 
ภาคที่สองตัวด้วยกลับรวมเป็นชิซุกะโอ้ตายตายตาย15,000ครับ น้องมิ้นครับผม ลอง ลดลงมานิดนึงลองเลยกลับมานิดนึงกลับมานิดนึง
นะฮะส่วนเราก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
โอเค เริ่มไป4,000 ตรงกลางคุณยุเหลือ 2,000สุดท้ายแล้วนะครับ
ต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะ
ไป 5 พยางค์
เราจะหมดละ
ภาพครับ
ช่างมันเถอะแล้วเราก็ปลูกละ แต่เราก็จะเริ่มเติบโตเองตามธรรมชาตินะฮะ ใช่ไหม แล้วเราก็ทำเป็นที่ลงข้างล่างนะฮะ
โอ้โหรวดเร็วมากตอบว่า อรุณอมรินทร์ครับ
ใช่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 
ถูกต้อง โอ้ย กลับไปที่ 10,000 ต่อ 2,000 รุ่งอรุณนะครับผมพระอาทิตย์ขึ้น พี่อ่ำอมรินทร์ อรุณอมรินทร์ คุณยุครับยังดีที่มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะเล่น
เอาหนึ่งนะฮะ
คุณมี
โอเคนะฮะเราเสร็จแล้วนะฮะ
เปปเปอร์มินต์ ถูกต้อง เปปเปอร์มินต์นะครับผม ภาพแรกเป็นภาพของพริกไทยนะครับแต่ภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า
แหลกมากเลยนะ
pepper นั่นเองภาพที่สองนะฮะสวยเชียวนะน้องมิ้นท์ชลิดา เปปเปอร์มินต์นั่นเองสามพยางค์ได้กลับไปเป็น 3,000 ต่อ 9,000 และนั่นเป็นคราวที่เรากำลังจะได้เห็นความ ระห่ำหรือความบ้าของคุณมิ้นท์เหมือนกันคุณมิ้นท์คุณมีอยู่ 9,000 เขามีอยู่ 3,000 คุณสู้เท่าไหร่
ต้องให้แล้วเหรอขอบคุณมากแล้วนะ เออ แต่งั้นสวยดีนะ อาจจะ
90 บาทจ้ะ
ไม่รักเลย รัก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 
6,000ตรงกลาง
ฟาดเข้าให้ ฟาดเข้าให้ฟาดเข้าไปอีกฟาดเข้าไปอีก
คุณสามารถตีเสมอได้5
ฟาดเข้าไปอีกเออ ลืมเลย ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป
5 พยางค์
ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป
3 ภาพครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟาดเข้าไป เข้าไป โอ้เสียวไส้ โอเคครับ7 อันละ ไม่ใช่ ครับก็เป็น8อันในนี้โอเค เอาที่อะไรเยอะวะถ้าต้อง51กว่าอัน เดี๋ยวก่อนนะ มัน เป็นไอ้นี่กับไอ้นี่ไม่ใช่หรอ ก็จะเป็นไอ้นี่
ต้องบอกว่าไวมากไวจริงๆภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของดาบ คิมกระบี่ นะครับภาพที่สองกดไลค์ภาพที่สามเป็นภาพของคุณเทียมเราใช้คำว่าเทียมแต่คำว่าเทียมเทียม และภาพที่สามถ้าเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าคิมกระบี่ไลค์เป็นไลค์เทียมผ่าน ทำให้คุณนิดคุณเป็นแชมป์คนใหม่ด้วยเงิน 12,000 บาทบวกของที่ steal มาเป็น 18,000 บาทครับ น่าเสียดายที่เส้นทางของคุณยุนะครับจบลงที่3 วิ แต่ไม่เป็นไร แพ็กเกจ
โอเค
คุณนิด
อันตินี้เสร็จแล้วฮะไหนดูที่ว่าโซเล่กันตรงไหนเนาะ
พร้อมกับเงิน 14,000 บาทครับ เริ่มต้น
นี่ก่อน
ได้
<sighs> เกลียดมากเลยตอนอาหารผม
โดยที่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่มีการเสียใดทั้งสิ้นเก็บใส่เข้ากระเป๋าได้เลย 18,000 บาทครับ โชคดี
โอเค จะไปดูหาน้องๆฮะ
อ้าวกูว่าแล้ว เรียบ ล็อกไว้นี่หว่า
ต้องบอกว่าดีต่อฟันต่อเหวี่ยงวันนี้แน่นอนพรุ่งนี้ห้ามพลาดชมการดวลกันของคู่นี้ด้วยประการทั้งปวง 17:15 น.ในดาวินชีเกมถอดรหัส
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีใครจะได้ดื่มกาแฟฟรี ไปดูกันเลย